สวัสดีครับวันนี้จิตอาสากองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่1รักษาพระองค์กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ ส่วนวัสดุ ในการทำของเราอันดับแรกครับคือขวดพลาสติกครับตอนอันดับ2ก็คือ ไม้ไผ่สำหรับทำด้ามไม้กวาดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับคือเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับรีดเส้น จากขวดพลาสติกนะครับให้มาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยว อุปกรณ์ต่อไปก็คือ กรรไกร มีเซ็นเซอร์สำหรับตัดขวดนะครับแล้วก็ ไดร้อนมีแม็กยิงแล้วก็ตัว ที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ขวดพลาสติกมีความตรงนะก็คือแบบสำหรับครึ่งรูปของเส้นพลาสติกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของเส้นพลาสติกที่ครึ่งรูปสำเร็จแล้วนะครับ